สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการสอบนะครับ วันนี้เราก็เลยมาชิวๆกันที่ไหน ดูป้ายดิ เฮ้ย <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับ นี่วันนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ร้านนมอ่งนะครับ ร้านประจำของพวกเรานั้นก็คือ วันนี้ก็เป็นวันสอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาชิวๆแล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเลี้ยงพี่บิ๊กกับพี่อุ้มด้วยนะครับ แต่วันนี้โคตรเสียดายเลยพี่อุ้มไม่มาครับแล้ว พี่อุ้มเขาติดธุระอันนี้เราไปหาเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเขามาทำอะไรกันไปกันเลย เรามารู้จักเพื่อนๆกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เขามาทำอะไรกัน ฮัลโหล วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
มาร้องคาราโอเกะค่ะ
เนื่องในวันโอกาส อะไร
Goodbye Freshy แล้วก็ขอบคุณบิ๊กด้วย
ขอบคุณใครอีก
ขอบคุณพี่อุ้ม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเรา
เฮ้ยต้องขอบคุณทุกคนที่ดู จน
ขอบคุณทุกวิวนะคะ ที่ให้มอบให้กับกลุ่ม GG ค่ะ
อ่ะ
คนอื่นเถอะ
100 กว่าวิวตอนนี้ 200แล้วคาดว่าคงเป็นล้านวิวต่อไป
คุณคิดยังไงกับคุณคิดยังไงกับวิว P อิง P8 ของเรา
ก็เนี่ยค่ะ คนเนี้ยดู3 เวลาหลังอาหารเลย <laughs> ถ้าไม่เยอะก็ไม่รู้จะว่ายังไง
แล้วคุณล่ะครับ
คะรู้สึก ยังไง จะกินเค้กวิวเยอะเยอะไปไหมอ่ะ
วิว
<laughs> อยากกินเค้กแล้วอ่ะ <laughs> ก็ คนดูสุดก็คนนั้นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะ ไป
ครับเอาปางนี่ไงปางเนี่ยไม่ต้องหลบเลยมา
ถามว่า
คิดยังไงกับยอดวิวที่เราได้
ก็ส่วนใหญ่จะดูเองอะนะคะ ก็ไม่มีคนเข้ามาดูกันเท่าไหร่
ให้กำลังใจกันหน่อยสิ
ก็ให้กำลังใจเพื่อนค่ะ <laughs> ก็เลยดูเยอะนิดนึง
ลาไปเลย
ค่ะ ไปแล้วนะคะ ดูรอบเดียวค่ะ ดูรอบเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววายนะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอและแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึง ต้อง กับฝนต้องหาใครบางคนเพราะฝนเป็นใจไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงต่อไปพอฝนต้องถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ขยะขยะ
ปะดะปะดะ